สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube ราตรีเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้นะคะก็ได้มานำเสนอนะคะเป็นวัตถุมงคลมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพนะคะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ทั้งสามเล่มเลยนะคะ เป็นด้ามงอสระอาฝักไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมเล่มแรกกันก่อนนะคะ เล่มนี้นะคะ ด้ามงอสระอาฝักไม้นะคะ ฝักจะรัดด้วยอลูมิเนียมขาเป็นโตนะคะ ตรงกันตรงนี้จะรัดด้วยเงินนะคะ เป็นแหมเงินนะคะ ตรงนี้นะคะ ความยาวด้ามฝักนะคะ อยู่ที่เจ็ดนิ้วครึ่งนะคะ เล่มนี้นะคะ ความยาวเฉพาะใบนะคะ สี่นิ้ว สี่นิ้วเกือบสี่นิ้วครึ่งนะคะ เสมาใบโพนะคะ ก็จะตอกอักขระไว้นะคะ ที่ใบ ทั้งสองด้านเลยนะคะ มาดูข้างกันนะคะ ข้างก็จะมีแผ่นปิดข้างให้ด้วยนะคะ เล่มนี้ถือว่าผ่านการใช้งานมาเยอะเลยนะคะ ใบเหล็กสวยสมบูรณ์นะคะ จะมีคราบไคลขุมสนิมนะคะ ตามกาลเวลานะคะ ลงอักขระพระคาถาไว้ที่ใบทั้งสองด้านนะคะ เล่มนี้นะคะสวยงามเข้มขลังเลยนะคะ เก่าเป็นมีความเก่าเป็นธรรมชาติชัดเจนนะคะ เล่มที่สองนะคะ นามงอสระอาฝักไม้นะคะ ฝักและตรงกั่นตรงนี้จะเป็นทองเหลืองนะคะฝักกระรัดด้วยทองเหลืองนะคะ ความยาวด้ามฝักแปดนิ้วนะคะเล่มนี้ เล่มนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะสวยงามเก่าเข้มขลังเลยนะคะ แตกลายงานนะคะ ความยาวใบห้านิ้วนะคะเล่มนี้ เสมาใบโพยกต้นนะคะ ตอกอักขระที่ใบ ไว้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ตอกพระคาถาอักขระไว้นะคะ ข้างก็ แห้งๆอย่างนี้นะคะไม่มีรอยขยับเขยื้อนของใบนะคะ ใบเหล็กสวยสมบูรณ์นะคะ การตอกลายปานีตสวยงามชัดเจนนะคะ ใบเหล็กแห้งๆเลยนะคะ ก็จะมีคราบไคลขุมสนิมบ้างนะคะ นี่น่าจะเป็นคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะคะ ครอบคลุมทุกด้านนะคะสวยงามมากเลยนะคะเล่มนี้ สวยงามมากนะคะ เล่มที่สามนะคะ ด้ามงอสระอาฝักไม้นะคะ ตรงกันและที่รัดฝักก็จะเป็นทองเหลืองนะคะเป็นทองเหลือง เล่มนี้ก็เก่าแก่เหมือนกันนะคะ ความยาวด้ามฝักแปดนิ้วครึ่งนะคะเล่มนี้ ความยาวเฉพาะใบนะคะอยู่ที่ห้านิ้วนะคะ เสมาใบโพยกต้นนะคะ เสมาใบโพยกต้น เล่มนี้ก็สวยงามอีกนะคะ ข้างแห้งๆอย่างนี้เลยนะคะ มีความเก่าเป็นธรรมชาติชัดเจนนะคะใบเหล็กสวยสมบูรณ์นะคะ จะมีคราบไคลขุมสนิมบ้างนะคะ ตามกาลเวลานะคะ งานตอกลายปานีตสวยงามชัดเจนนะคะ ทั้งสามเล่มสวยงามนะคะ เสมาใบโพยกต้นนะคะ ด้ามงอสระอานะคะ เป็นขนาดพกพานะคะ เสมาใบโพเรามองแล้วก็เหมือนสื่อถึงความสงบร่มเย็นเป็นสุขนะคะ เหมือนเราไปวัดเราเจอต้นโพอย่างเงี้ยเรารู้สึก สงบร่มเย็นเนาะ สวยงามนะคะ นี่แค่สื่อถึงความหมายของ เสมาใบโพเฉยๆนะคะ แต่พุทธคุณก็คือครอบคลุมทุกด้านนะคะ เมตตามหานิยม แก้คุณไสยมนต์ดำ พูดผีปีศาจ ได้หมดทุกเรื่องเลยนะคะ เป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากจะบูชามองหาอยู่นะคะ ก็โทรหรือแอดไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ มีดสไตล์ชาวบ้านบ้านๆเลยนะคะ ได้ได้มาจากชาวบ้าน ในพื้นที่โดยตรงเลยนะคะ ที่เขาเก็บรักษากันมานะคะ ท่านใดที่สนใจมองหามีดหลวงพ่อเดิมอยู่นะคะ อยากจะบูชานะคะ เจอแล้วก็โทรหรือแอดไลน์มาได้นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ สวยงามมีเอกลักษณ์แต่ละเล่มไม่เหมือนกันนะคะ สวยงาม เก่าเป็นธรรมชาติชัดเจนเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ ขอฝากกดติดตามให้ช่องราตรีวัตถุมงคลเครื่องรางหลวงพ่อเดิมด้วยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ กดติดตามขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ